โอเคเราจะไปสำรวจเส้นทาง หลังจากน้ำท่วมมา1 เดือนเป็นยังไง ไปดูดิ แค่ใส่รองเท้าก็เหนื่อยแล้ว แค่ใส่รองเท้าก็เหนื่อยแล้วทุกคน ใส่ถุงมือเรียบร้อย เอ๊ะมันเงียบมากเลย เอ๊ะมานี่แล้วมาอยู่กับยายบอลเร็วเห็นไหม อันนี้ไม่ใส่กางเกง enduro นะใส่กางเกงวอร์มธรรมดาก็พอ เพราะว่าขี่ไปสำรวจเฉย ใส่ถุงมือกันลมจะได้ไม่เจ็บไป
นะครับทุกคน เราจะไปสำรวจ ด้านหลังแล้วมันน้ำท่วมมาประมาณเดือนนึง เดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันก่อนครับไป นี่เดี๋ยวเราจะเข้าซอยนี้ นี่ซอยนี้เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อน เรียบร้อย ไปครับ ไปครับผมไปสำรวจเส้นทางนี้ ไปชิวๆ ไม่ต้องขี่แรงครับไปชิวๆ สำรวจเส้นทางหลังจากน้ำท่วมมาประมาณ เดือนหนึ่งครับ หลังโรงแรมครับ อยู่หลังโรงแรมเฮ้ยเฮ้ย น้ำลดหรือยัง ลดแล้วครับทุกคน นี่เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูผมมา แล้วสองรอบมันลงไม่ได้นี่มันท่วมขึ้นมาถึงตรงนี้ นี่ครับ จอกแหนขึ้นมา ตอนนี้แห้งหมดแล้วน้ำท่วม มันเพิ่งลดได้2 วันเองนะวันนี้วันที่2ตอนนี้กำลังเริ่มแห้งแล้วครับ แล้วเราไปดูน้ำท่วม ไปดูข้างหลังเนี่ยเขาทำอะไรกัน เป็นยังไงบ้าง ชาวบ้านออกมาทำอะไรกัน ชาวบ้านออกมาทำอะไรครับ เราจะออกมาดูทุ่งนา นี่ข้าวยืนต้นตาย ยังไม่ได้เกี่ยวเลยครับทุกคนดูดิ โอ้โห สงสารชาวนาครับ เขาตายปะครับ ตายได้ปะ เขามันตายปะล่ะ
บ่เป็นหยังได้ล่ะ
โอ้เอาได้อยู่นะครับเนาะ
ยังสดอยู่
<laughs> ครับท่วมครับท่วมเนี่ย
เพราะแต่มันหมองแค่นั้นแหละ
ครับ ก็มันไปสีกินได้คือเก่าเนาะอ๋อครับผม <laughs> ได้อยู่ครับเอาได้อยู่ครับทุกคน ทันอยู่ โอ้แต่ว่าสีนี่ดำ สีหมองมาแล้วครับ คนน้ำตาลเข้มไปเลยนะ เราก็จะขี่ไปเรื่อยๆนี่ สำรวจความเสียหาย อันนี้เป็น หน้าวัดเกาะแก้วนะครับนี่วัดเกาะแก้ว เวลาลอยกระทงหรือว่ามีงานวัดอะไรก็เนี่ยครับตรงนี้เลยครับวัดเกาะแก้วครับ หลังโรงแรมเราเอ้ยฝั่งตรงข้ามอะครับมันจะทะลุมาหมู่บ้าน ทางที่ผมพาขี่มาเมื่อกี้ โอ้ พาไปดูครับ พามาถึงตรงนี้แหละไม่เข้าไปในวัดหรอก เพราะว่าหมาเยอะ เดี๋ยวหมาไล่ครับทุกคนนี่ บรรยากาศก็ ตอนที่น้ำท่วมอ่ะจะขี่ตรงนี้ไม่ได้เลย วัดก็คือเข้าออกโดยเรือครับ ก็คือที่ผมพูดคือ2 วันที่แล้วนะเนี่ยเห็นไหมเพราะว่ามันท่วมขึ้นมาหมดเลยเห็นระดับน้ำตรงนั้นไหมครับ ท่วมขึ้นมากำแพงวัดขึ้นมาหมดเลยครับ ท่วมอยู่ประมาณ ไม่ถึงเดือนหรอกครับประมาณ20 วัน เพราะว่าเขาปล่อยน้ำมาครับนี่ครับ ชาวบ้านก็เอาเรือมาไว้แล้วก็เรือนี้มาไว้ให้พระ เข้าออกเวลาบิณฑบาตตอนเช้า ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ท่วมหมดเลย เนี่ยไอ้หลอดสี่หลอดใหญ่ๆเนี่ยเขาทำอะไรอะครับทุกคนรู้ไหม เนี่ยอาจจะมีอยู่เยอะมากเลยโน่นไป นู่นเนี่ยครับ เหมือนเอาท่อครับเอาท่อมาวางเรียงกันขึ้น ประมาณ 8-9 ชั้น ความเสียหายก็ดีครับที่น้ำมันยังลดเร็ว แล้วข้าวมันยังสูงแต่ว่าตรงนี้ละดำแล้วไม่น่าได้ตรงนี้ดำแล้ว <laughs> คุณลงมาเอาข้าวครับ เราไปต่อครับ ตรงนี้ไปได้ไหม ไปได้ไหม ลองดูไม่เคยมานะ ไม่เคยมาครับ ไม่เคยมาเราต้องไปดูครับ โอ้ยไม่ได้ครับทุกคนไปไม่ได้ ตรงนี้ไปไม่ได้ครับ ตรงนี้ก็ ไปถึงไหนอ่ะอ๋อไม่ได้ครับ ก็จะเป็นทุ่งนาเข้าไปอย่างนี้ครับเป็นทุ่งนาครับทุกคน ไปไม่ได้ครับเราต้องถอยครับ เดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นดีกว่า มีรอยเท้าคนด้วย ไปครับ ตรงนี้มันเป็นคลองน้ำเอ้ยเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเหมือนหนองน้ำอ่ะหนองใหญ่ๆอ่ะครับเนี่ยตรงเนี้ยเป็นหนองใหญ่ๆ ตรงนี้เป็นหนองนะนี่ทุกคน หนองใหญ่ๆเลย ไปครับไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ขับรถเล่นชิวๆ ในชาวบ้านเขามาทำที่ดูดน้ำ ทำแบบปกติตรงนั้นก็เข้าได้นะแต่ว่าน้ำมันยังไม่ลดครับไปนี่เราไปตรงนี้กันต่อครับตอนนี้น้ำลดแล้วครับ มีคนเดินมาด้วย นี่น้ำลดแล้วเห็นไหมยังมีคราบแบบ ตะไคร่น้ำ นะครับเต็มเลยครับ เนี่ยจอกแหนพวกนี้ก็ข้ามฝั่งมา โอ้โห <laughs> นี่ครับนี่อันนี้คือข้าวของที่ยังไม่ได้เกี่ยวนะทุกคน ทุกคนดู นี่ข้าวพวกนี้ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ เนี่ย นี่คือล้มโดนน้ำพัดครับ น้ำตรงเนี้ยเนี่ยครับ มันจะล้นมาจากฝั่งนู้นแล้วก็พัดมาพัดมาพัดมา แล้วก็มันจะไปลงตรงท่อหน้าโรงแรม หน้าโรงแรมผมซึ่งอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็พัดลงไปฝั่งนู้นลงแม่น้ำชีครับ อันนี้คือข้าวที่ตายแล้วครับนี่ยืนต้นตายเต็มเลย น่าสงสารมากเลยไปดูกันต่อครับ ตรงนี้ไปได้ไหม ไปดูไหม ก็ไปไม่ได้อยู่ดีครับเพราะว่ามันเป็นนี่มันเป็นหนองน้ำอยู่ตรงนี้อีก มันเป็นหนองน้ำ อันนี้ก็เป็นทางเที่ยวที่เขามาทุ่งนาครับทุกคน นะครับ นี่ก็ตายนะเนี่ยเห็นไหม อันนี้สูงมากนะทุกคนข้าวมันยังยืนอยู่นะแต่ว่ามันตายแล้วครับเนี่ย มันยืนต้นตายเลย ตรงนี้เขาเอารถมาเกี่ยว เขามาเกี่ยวออกไปก่อนแต่อันนี้คือเกี่ยวไม่ทันครับตายแล้ว สงสารชาวนา ไปดูกันต่อครับ โอ้สองฝั่งทางมีแต่ข้าวเน่าทั้งนั้นเลยครับ โอ้โหทาง เอ๊ะแค่ ดินเหนียวด้วย โอ้ชะ ชะชะ ดูเลยครับ โห เรียบร้อยหมดเลยโอ้ยไปยังไม่ได้นะเนี่ย น่าจะยังไปไม่ได้ครับทุกคน น่าจะยังไปไม่ได้ครับหรือว่าเราจะไปครับ เราจะลองไปดูไหมครับ เราจะลองไปดูไหมครับ ไปครับทุกคนต้องลองครับไปได้หรือไม่ได้ต้องลองครับ ไม่มีคนอยู่ด้วย ไม่มีคนช่วยด้วย ไปครับ ต้องลองดูนะ โอ้สบายครับทุกคนถ้าอย่างนี้สบาย อย่างนี้เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ลื่นครับ โอ้ ได้ครับ โอ้ ตรงนี้ลื่นครับ ได้ครับทุกคน สบาย โอ้โห ไปครับไปต่อ นี่มันจะไหลมาลงตรงนี้ นี่ผมจะบอกตรงนี้เขาเพิ่งขุดใหม่นะน้ำยังไม่มีเลย แล้วน้ำเพิ่งมาพร้อมกันทีเดียวนะครับนี่เต็มอ่างเลย อ่างเก็บน้ำตรงนี้ลึกมากครับ ลึกมากๆเลยครับ ไปได้ครับไปต่อ ชิวครับ โอ้ยไอ้ยักษ์เขียวของเรา วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่ยักษ์เขียวจะใช้สติกเกอร์นี้นะครับเพราะว่าสติกเกอร์ใหม่มาแล้วเดี๋ยวผมจะ ทำคลิป ติดสติกเกอร์ให้ดูเย็นนี้ ก็จะ ลง YouTube ก็น่าจะประมาณวันพุธเอ้ยวันศุกร์ครับ น่าจะประมาณวันศุกร์ตอนนี้น้ำมันเริ่มลดลงแล้วครับ นี่ครับมันเป็นชั้นเป็นชั้นเห็นไหมเห็นชั้นที่น้ำเริ่มลดลงไหมทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันเป็นชั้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 น ว่ามันลดลงเรื่อยๆครับ เฮ้ยมีสาวๆด้วย นักศึกษามาบางคน เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นครับ ดูทางนู้นอุ้ยมีคนพายเรือด้วยทุกคนมาพาไปดู โอ้โห นี่เขาพายเรือหาอะไรไม่รู้ครับทุกคน พาไปดู ได้ปะครับ หายังล่ะ <laughs> บ่คือเด้ <laughs> ครับ หาปลาครับทุกคน คุณลุงมาหาปลาไป เราไปต่อ ลุงมาหาปลา คนนี้เขามาหาอะไร หากบป่ะ นี่นะครับตรงนี้คือแม่น้ำชีเลยครับทุกคน ตรงนี้ทางขาดเดี๋ยวผมพาลงไปดู นี่ครับ ตรงนี้คือแม่น้ำชีนะ แม่น้ำชีที่ไหลมาจากทวัดดินแดงครับ ที่ไหลมาจาก ขอนแก่น แล้วก็มาทวัด แล้วก็มานี่ครับ มานี่ครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้คือน้ำจากทุ่งนาเนี่ยอันนี้ตรงนี้เป็นทุ่งนา เป็นน้ำที่ล้นมาจากฝั่งโน้นครับซึ่งเป็นการระบายยังไม่เสร็จครับ ก็จะระบายลงนี่ครับนี่แม่น้ำชีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ทางขาดตรงนี้ คูกั้นตรงนี้ขาดแล้วครับ รถน่าจะลงได้ไหมวะ น่าจะได้นะทุกคน น่าจะได้ไหม ได้ไหมทุกคน ทุกคนคิดว่าผมเอารถลงได้ไหม ไม่ได้ว่ะ มันเละว่ะทุกคน มันเละว่ะ ผมกลัวผมเอาขึ้นไม่ได้เลย ถ้าลงตรงเนี้ย มันเละนะทุกคนหรือว่ายังไงหรือทุกคนว่าไง เอาลงไหม นี่ผมกลัวมันจะติดตรงเนี้ยเนี่ย พอล้อหน้าลงแล้วมันจะติดอะเดี๋ยว หรือทุกคนว่าไง ผมควรเอาลงดีไหม ไป วัดไหมทุกคนถ้าไม่ได้ก็ เดี๋ยวค่อยเรียกคนมาเอาลงช่วยเนาะ นะ ลองดู เอาลงก็ได้ไหม วางให้ดู น่าจะได้ ทุกคนว่าจะรอดไหม ผมว่าไม่รอดว่ะ เดี๋ยวนะ ผมต้องลงรถว่ะ ไม่ลงน่าจะขึ้นยาก อ้อ น่าจะขึ้นยาก ได้ครับ ได้ครับทุกคน ได้แล้ว ขึ้นได้เฉย โอ้โห คนดู ไปได้ครับ ไปได้ ไปได้เฉย ดูเลยครับ ตรงนี้ลึกมากเลยนะเนี่ยพลาดลงไปไม่ได้เลยนะ นี่ผมให้ดูตรงนี้ ตรงนี้เป็นอ่างน้ำใหญ่ แล้วตรงนี้มันขาด แล้วก็นี่ครับระบายลงแม่น้ำชี เมื่อกี้ผมถ้าสมมติว่าผมไม่ลงรถก็น่าจะขึ้นไม่ได้ ต้องลงรถครับ เพราะว่าตรงนี้มัน เละ เห็นไหม ไปต่อครับ ไปต่อกัน โอ้ เรียบร้อย ไปต่อ ชมธรรมชาติ ให้คุณลุงเมื่อกี้ครับขึ้นละไม่ได้ เปลือกหอยเต็มเลยหนูเอาขึ้นมาเห็นไหม ทุกคนดูดิหนูมันเอาหอยขึ้นมากินดูดิ เต็มเลย ดู โอ้ป่าตรงนี้สวยครับ ป่าตรงนี้เวลานี้สวยมากครับ ว้าว สวยมาก นี่เรามาจอด ตรงนี้แป๊บหนึ่งครับตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นครับจอดชมธรรมชาติหน่อย บรรยากาศดีมากเลย ว้าว ตอนเย็นน่าจะมีคนมาวิ่งนะ ตรงนี้อยู่ห่างจากโรงแรมผมประมาณ300 เมตรอะใกล้ๆนี่ครับบรรยากาศดีมากเลย มากับเจ้ายักษ์เขียว สวยไหมครับทุกคน อันนี้ไม่ค่อยลุยเท่าไหร่ครับเพราะว่าขี่เบาๆก็แบบขี่กินลมชมวิวชิวๆไปเรื่อยๆครับ ยักษ์เขียวของเรา นี่เขาเริ่มจะกลับมาปลูก หญ้า หวาน นี่ครับข้างล่างก็โดนน้ำ ไม่เหลือแล้วครับ น้ำเพราะว่ามันน้ำท่วมมันเพิ่งลดครับ ไปเดี๋ยวเราไปต่อครับทุกคน ไปต่อครับ พาขี่รถชมบรรยากาศสวยๆหลังจากน้ำลดครับ แต่ท่วมมาประมาณ20 วัน บรรยากาศดีครับ ตรงนี้ยังลงไม่ได้นะครับ ตรงนี้ยังลงไม่ได้ถ้าปกติผมก็จะขี่ล ลงไปนี่ ลงไปนู่นครับ มันยังลงไม่ได้นะน้ำยังลดไม่เท่าไหร่ ไปครับไปต่อแต่สงสาร ชาวนาไม่ข้าวไม่ได้แล้ว จบเลย ปีนี้จบแล้วครับ ไปต่อ อาทิตย์ที่แล้วผมขี่มาดูนี่เถียงนานี่มองไม่เห็นเลยนะมิดหลังคาเลยนะทุกคน เถียงนานี่มิดหลังคาเลยมองไม่เห็นเลยครับนี่เห็นไหมน้ำท่วมขึ้นมาเกือบสุดอะทางลง บ้านเห็นไหมเรือมาจอดไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดเกาะแก้วครับที่เราไปเมื่อกี้ ที่ผมพาขี่ไปดูเมื่อกี้ ตรงนี้ก็จะเป็นทางไปนา แต่ก็ยังไปไม่ได้ครับ แต่ถ้ามีรถวิบากแบบนี้น่าจะไปได้ครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาไปไม่ได้ ไป เดี๋ยวเราจะกลับบ้านเราจะลงทางเดิมครับ ลงทางเดิมแล้วก็กลับบ้านเลยครับ ก็มีปลาด้วยทุกคนดูปลาเล็กๆ สบาย ชิวๆไม่ต้องขี่แรง เดี๋ยวเปื้อนครับ เดี๋ยวเปื้อนเยอะครับ เดี๋ยว ไปได้ นี่ ลงลายเดิมครับ <laughs> สุดยอดจริงๆ มีความสุขครับ ชอบ enduro ผมขี่ตั้งแต่เมื่อก่อน เป็นบังลมอ่ะตอนประมาณ10 กว่าปีครับ เมื่อก่อนยังขี่บังลมอยู่เลยครับ ไม่มีเงินซื้อครับ ก็เอาบังลมมาทำครับ10,000 กว่าบาท แล้วก็ กลับมาขี่อีก เพิ่งกลับมาเริ่มขี่ได้อีกประมาณปีหนึ่งครับ ยังไม่ถึงปีหรอกประมาณ 10 เดือน เพราะว่าเริ่มทำตอน เดือนตุลา ตอนที่กลับมาขี่มาเริ่มทำบังลมก่อนนะครับ เจ้า ยีราฟคันสีน้ำเงินครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตรงนี้ให้ดูครับ แล้วก็ขาย เพราะว่าไปซื้อคันนี้มาครับก็เลยขาย แล้วทีนี้ก็คิดถึงครับบังลมคันแรกที่กลับมาเล่นครับ ขายไปแล้วก็คิดถึงก็เลย ต้องปั้นขึ้นมาอีกครับ ปั้นน้องแจ่มครับคันสีชมพูดำขึ้นมาไว้ เอาจอดไว้เฉยครับแล้วก็ให้แฟนขี่ ปั้นขึ้นมาให้แฟนขี่ด้วยกันครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับท่วมหมดครับ ไม่เหลือ ยับยับ เอาเบื้องหน้าดิลุง <laughs> ไปครับเรากลับบ้านดีกว่า ขี่มันๆนักหน่อยครับใกล้ถึงบ้านแล้ว ขี่มันๆหน่อย ถึงแล้วครับนิดเดียวเอง ห่างจากบ้านนิดเดียวเอง นี่โรงแรมผมเองครับเข้ามาใช้บริการได้นะครับโรงแรม The Best House Resort ราชภัฏร้อยเอ็ดครับ ว้าลูกชายทั้งเถิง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  ไปครับไปมาจอดตรงนี้ล้างรถก่อน เรียบร้อย ก็ นี่ครับพาเพื่อนๆไปดูเส้นทางหลังจากน้ำท่วมครับ แล้วก็ขออนุญาต จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสภาพก็ไม่ยับเยินเท่าไหร่เพราะว่า ไม่เน้นลุยครับ งั้นก็ฝากช่อง BSM ผู้ชายอารมณ์ดีไว้ด้วยนะครับติดตามใน YouTube แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับน้องเห็บมาสวัสดีผู้ชมก่อนเร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน โอเคโอเค ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไปเดี๋ยวนี้ อี ตัวเล็กๆนี่ดื้อจริงๆเลย ล้างรถครับทุกคนขี่เสร็จก็ล้างเลยครับ ไม่ต้องปล่อยไว้ ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปยัง จะตีเลยเดี๋ยวก่อน เด็กดื้อ เดี๋ยวครับ ไป